สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตร วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่ จะเป็นแนวทางในการหารายได้เสริมนะครับสำหรับผู้ที่มีงานประจำอยู่แล้ว หรือจะทำเป็นรายได้หลักสำหรับผู้ที่ยังว่างงานอยู่นะครับ ผมเริ่มทำเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปี 2560 นะครับ โดยเช่า พื้นที่บริเวณใกล้ๆบ้านนะครับ ปัจจุบันทำงานประจำอยู่นะครับ เงินเดือนไม่มากนะครับ เป็นพนักงานระดับล่างๆ ก็จะทำเกษตรนะครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์เพื่อหารายได้เสริม ปัจจุบันเป็นยุคข้าวของแพงนะครับ แพงไปทุกๆอย่าง ก็จะมีปัญหาสำหรับผู้ที่มีเงินเดือนน้อย มีรายได้น้อยนะครับ สิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ ก็ต้องไปกู้นะครับ ถ้ากู้ดอกเบี้ยถูกๆจากธนาคารไม่ได้ ก็ต้องไปกู้กันนอกระบบนะครับ ดอกเบี้ยก็มีให้เลือกหลายไซส์นะครับ ตั้งแต่ 3 บาท 5 บาท 7 บาท 10 บาท ก็แล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ จะไปเจอเจ้าหนี้คนไหนนะครับ ส่งดอกกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นปี บางคนส่งมาหลายปี ก็ยังไม่หมดนะครับ ต้นก็ยังคาเดอยู่อย่างนั้นเองนะครับ ถ้าจะให้หลุดจากวงจร หนี้นอกระบบนะครับ ก็จะต้องมี รายได้เพิ่ม การทำเกษตรอินทรีย์ ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้คนหันมาดูแลในเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น พืชผักอินทรีย์จึงเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ในส่วนของผม ผมเริ่มปลูกผักสลัดนะครับ ในพื้นที่1งาน ทยอยปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกครั้งเดียว คิดคำนวณนะครับ 1แปลงจะได้ผักกี่กิโล ขายกิโลละ 100 บาท 1แปลงจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าปลูกหลายๆแปลงก็จะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ คิดคำนวณไว้ เสร็จสรรพเลยนะครับ คิดแบบคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ พอได้ลงมือทำจริงๆแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า ผลผลิตไม่ได้อย่างที่คิดไว้นะครับ ไม่มีรายได้อย่างที่หวังไว้ ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ก็คือไม่ประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ การปลูกพืชผักอินทรีย์ ที่ผมทำอยู่ การปลูกพืชผักอินทรีย์แบบ 100% เพื่อสร้างรายได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดไว้นะครับ ผู้ที่ทำต้องเจอกับ อุปสรรคปัญหามากมายเลยนะครับ หลายๆคนลงทุนเป็นแสนบางคนเป็นล้าน หยุดทำนะครับ ไปต่อไม่ได้ แก้ปัญหาต่างๆไม่ได้นะครับ สรุปก็คือเจ๊งนะครับ สำหรับผู้ที่ จะทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เป็นเกษตรมือใหม่ หรือที่ทำอยู่แล้ว จะสู้ต่อจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ จะทำอย่างไรให้การทำเกษตรอินทรีย์แบบ 100% ประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้า ทำเกษตรอินทรีย์ปลูกพืชผักอินทรีย์ประสบความสำเร็จนั่นก็หมายความว่า เงินรออยู่ข้างหน้านะครับทำอย่างไร คลิปหน้าผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ